อ่ะโอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการ confirm การจบนะครับ การ confirm การจบของ Impulse หรือว่า Correction นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ตัวอย่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในส่วนของ Impulse Wave ก่อนนะครับ ซึ่งให้สังเกตว่านะครับกรอบเนี้ยนะครับ ทั้งกรอบเนี่ยคือผมตามในลักษณะของ Correction นะครับ Correction of A นะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ ซึ่งในกรอบเนี้ยอันนี้ผมจะไม่ไล่ที่มาที่ไปก็คือไม่ได้ไล่ระดับดีกรีนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวอย่างในเรื่องของการ confirm เฉยๆนะครับ ซึ่งภาพนี้นะครับในระดับดีกรีที่ใหญ่นะครับ ผมตามในลักษณะของ correction นะครับ zigzag นะครับ zigzag นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือจบขา C นะครับ zigzag มี3 segment นะครับ segment ที่ 1 ก็เป็น trend นะครับ A ปุ๊บ B นะครับ3 segment ส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ C เนี่ยแน่นอนว่า C นะครับมันต้องจบในลักษณะของเทรนนะครับเทรนก็เราดู impulse wave ก่อนนะครับ อย่างเช่นจากรูปเนี่ยเงื่อนไขคือราคาเนี่ยสามารถเป็น impulse wave ได้นะครับ ซึ่งพอราคาเป็น impulse wave ได้เนี่ยคือการ confirm เนี่ยว่า impulse ชุดนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า correction ก็คือหมายความว่า impulse ของ correction ชุดนี้นะครับ จบมันก็ต้อง break นะครับ break out ในลักษณะของ C ซึ่งตามทฤษฎี Dow theory เนี่ยตรงนี้เป็น low ใช่ไหมครับ ตรงนี้ปุ๊บเป็น high ตรงนี้ lower low นะครับ ตรงนี้ lower high ปุ๊บ แล้วก็ lower low การ confirm การจบนะครับ ในระดับดีกรีที่ใหญ่กว่านะครับ ราคาเนี่ยต้องสามารถนะครับ break out เนี่ยตรงนี้ lower high นะครับ สร้าง higher high ใหม่ อันนี้จะเป็นการ confirm นะครับ เมื่อราคาลงมาเนี่ยเราจะเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ stop loss เนี่ยที่ low เดิม อันนี้จะเป็นการ confirm ในรูปแบบของระดับดีกรีนะครับที่ใหญ่กว่า คือถ้าเราดู wave หรือว่าเราเทรด Elliott Wave ดีๆเนี่ยให้สังเกตว่าระดับดีกรีของมันนะครับมันมีหลายระดับชั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกหยิบตรงนี้มาใช้ เราควรเลือกระดับดีกรีนะครับที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับ อย่างเช่นเคสนี้นะครับ1 2 3 4 5 ตรงเนี้ยก็เป็นระดับดีกรีหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนว่าการที่ราคาเนี่ยจะจบ 4 จะจบ 5 นะครับ จะจบ 5 เนี่ย ภายใน wave 5 เนี่ยนะครับ มันก็ต้องมี impulse wave เนี่ยในตัว wave 5 อีกนะครับ ก็คือเป็น impulse 5 เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากการที่เรารอ confirm นะครับ ภาพใหญ่ระดับ middle degree เนี่ย ในภาพเล็กนะครับ ตรงเนี้ยที่เป็น sub wave of 5 นะครับ ตรงเนี้ยก็สามารถใช้เป็นจุด confirm ได้ แล้วจุดเนี้ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ค่อนข้างได้เปรียบ ถ้าเราตาม wave ครบ5คลื่นแล้วแบบมีการกลับตัวสามารถ break เอา wave 4ได้จริงเนี่ย ตรงเนี้ยปุ๊บเมื่อราคาย่อมาเนี่ย ตรงเนี้ย risk reward ratio นะครับของเราก็คุ้ม พอคุ้มปุ๊บทีเนี้ยถามว่า พอภาพเล็กเนี่ยมัน breakout มัน confirm แต่ภาพใหญ่เนี่ยยังไม่ confirm นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังด้วยว่า Impulse ชุดใหญ่นะครับ ตรงนี้ 1 2 3 ตรงนี้นะครับ ให้ระวังว่ามันยังไม่จบนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยยังไม่ confirm breakout 4แต่ในภาพเล็กเนี่ยมัน confirm แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์นะครับ ที่เราถือแล้วก็คุ้มตรงนี้มันสามารถถือไปได้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าราคา confirm จริงเนี่ยมันต้องเด้งต่อ แล้วการเด้งเนี่ยราคาก็ต้องสร้าง high สร้าง low อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เราก็อาศัยเนี่ยการ trailing stop ก็ได้ trailing stop ที่ swing low swing low อย่างเงี้ยปุ๊บจนราคาขึ้นไปเนี่ยอาจจะครบ 5 คลื่น แล้วราคาสามารถเบรกสีตรงนี้ได้เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ตัดสินใจปล่อยออเดอร์แล้วก็ค่อยมารอตรงเนี้ยอีกรอบหนึ่งเพราะว่าภาพใหญ่ confirm อย่างน้อยเนี่ย พอเข้าใจไหมครับ ถ้าภาพนี้ confirm อย่างน้อยเนี่ยมันย่อมาเราก็เล่นได้ช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าภาพใหญ่ confirm เนี่ยปุ๊บ เด้งนะครับ ย่อมาตรงเนี้ยก็เล่นได้ชุดหนึ่ง ซึ่งการ confirm เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมมักจะพูดถึงบ่อยๆเกี่ยวกับการเรื่องการ confirm นะครับ 1. ราคา breakout นะครับ lower high ทั้งระดับ small degree แล้วก็ middle degree นะครับ อย่างที่ 2 คือการ breakout ของเขาเนี่ย ควรจะ breakout ขึ้นเป็น 5 คลื่นนะครับ หรือมากกว่า 5 คลื่น เพราะมันบ่งบอกว่ามันเป็นเทรนด์นะครับ แล้วมันเป็นการขึ้นที่แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ขึ้นแค่ 3 คลื่น อันนี้ค่อนข้างอันตราย เพราะว่ามันยังขาดความมั่นใจ แต่ตรงเนี้ยถ้าขึ้น 5 เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นเทรนด์ที่แข็งแกร่ง แล้วสามารถชนะ lower high เดิม นะครับ เพราะฉะนั้นย่อมาอันเนี้ยเราจะมีโอกาสนะครับเล่นได้อีก 1 ชุด ซึ่งระบบการเล่นของผมเนี่ย ผมก็เล่นในระดับดีกรีที่แบบมันเล็กไออย่างตรงเนี้ยดีกรีน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้แล้ว risk reward นะครับค่อนข้างได้เปรียบ คือจุดที่เรานับ wave ครบ 5 คลื่นเนี่ยครับ ครบ wave อันเนี้ยเรานับ 1 2 เป็น impulse ใช่ไหมครับ3 4 5 1 ครบ 5 คลื่น พอครบ 5 คลื่นปุ๊บเรามาโฟกัสนะครับที่ wave 5 ตรงเนี้ยว่า wave 5เนี่ยเขาครบ 5 คลื่นหรือยัง ถ้าครบปุ๊บจุดเนี้ย แน่นอนใช้ได้นะครับ แล้วในภาพเล็กกว่านี้ที่เป็น 5 นะครับ of 5 of 5 เนี่ย ก็เล่นได้นะครับ ให้สังเกตดูว่ามันจุดเข้าเนี่ยมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการ confirm เดี๋ยวผมแปะภาพนะครับ ไว้ให้หน้าเพจนะครับ ประมาณนี้